สวัสดีครับกลับมาครั้งก็ChillChillSecurity by SecPlayground ผมสุเมธจิตภักดีบดินทร์ดำเนินรายการนะครับ episode นี้จะเป็น episode ของ Forensic Day นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Linux Endpoint Hardening to Protect Against Malware and Destructive Attack นะครับ <coughs> paper นี้เป็น white paper ที่มาจากทางฝั่งของทีม Mandiant นะครับ เขาพูดถึงเรื่องของ hardening พอดีว่าในส่วนของบทความนี้มันเกิดมาจากที่ผม ด้วยความที่มันเริ่มมี incident หนึ่งขึ้นมา พอมี incident หนึ่งเสร็จปุ๊บ แล้วตัวของเครื่องต้องทำใหม่ พอเครื่องต้องทำใหม่เสร็จ ทีมงานที่ต้องเตรียมเครื่องเขาก็มาถามผมว่าเออมันมี อะไรที่นอกเหนือจากตัวของ CIS ที่จะ <coughs> จำเป็นต้องทำเรื่องของ hardening ไหมนะครับผมก็หาบทความไปนะครับ แล้วก็มาเจอตัวของทางฝั่งของ Mandiant ซึ่งก็เขียนได้โอเคนะครับ จริงๆ part หนึ่งส่วนใหญ่เลยต้องบอกว่าคล้ายกับตัวของ CIS ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็ <coughs> มีส่วนหนึ่งที่เสริมขึ้นมาแล้วกันก็เลยเอามาให้ดูนะครับตัวอย่างของการทำ hardening นะครับว่าไอ้ hardening ที่ว่าเนี่ยมันคือประมาณไหน แล้วก็ทำแล้วมันจะประมาณไหนนะครับ ในส่วนของ hardening เองเนี่ยหรือก็คือ hardening configuration เองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวของเซิร์ฟเวอร์โดยการ configuration ให้ปลอดภัยนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการทำงานที่หลากหลายนะครับถ้าเป็นฝั่งของทาง ฝั่งของทาง Mandiant นะครับเขาจะแบ่งเป็น 3 หัวข้อหลักๆ ก็คือ Platform Hardening Credential Hardening แล้วก็ Auditing and Visibility นะครับดังนั้นมันจะเป็นเห็นเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนคือเรื่องของการป้องกันการทำต่างๆครับตัวอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการทำ auditing นะครับ เพราะว่าให้เรามองคือถ้าเป็นเรื่องหลักของการโจมตีโดยทั่วไป มันจะป้องกันยังไงได้บ้าง แล้วก็รวมถึงเรื่องของตัว auditing ถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเราจะ audit ตัวของ user ยังไง นั่นคือส่วนที่เราต้องการนะครับ ไปกันที่ส่วนแรกนะครับ เรื่องของตัว platform hardening นะครับ platform hardening เนี่ยไปดูส่วนของตัว kernel module signing ก่อนนะครับ จะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของ digital sign digital signature นะครับ ที่จะเป็นเรื่องของตัว kernel module นะครับ ที่ว่าเวลาที่จะเอามาโหลดใดๆก็แต่ต้องเป็นตัวของ digital signature ที่เป็น trust digital signature นะครับ ถึงจะสามารถยอมให้โหลดได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นเรื่องของต้อง configuration ของตัว kernel นะครับ เพื่อจะให้เฉพาะเจาะจงว่าเราจะ ตัวของ trust ตัวของ digital ขอไปตัวของ digital signature ขององค์กรไหนหรือว่าของที่ไหนยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้จากตัวของ config module sign ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเรื่องของ configuration โดยละเอียดนะครับ ทางฝั่งของ Mandiant เขาก็มีให้ตัวของไอ้ sysctl.config ไว้ให้นะครับ อันนี้ คือตัวอย่างของตัว configuration นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของตัวการกำหนดพวกการป้องกันต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการ configuration ตัวของ kernel นะครับ ให้มีการโหลดอย่างปลอดภัยนะครับ อันนี้คือ part ที่1เนาะ part ที่ 2 คือส่วนของตัว kernel module loading enforcement นะครับ เป็นการกำหนดให้ตัวของLinux kernel นะครับโหลด configuration หรือโหลดโมดูลเนี่ย เฉพาะตัวของ ที่มีอยู่เท่านั้นไม่ได้โหลดของใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น kernel จุด module underscore disable เท่ากับ 1 นะครับ หรือถ้าเราจะ config ให้แบบณตอนนั้นเลยก็จะเป็นตัวของการใส่เข้าไปในตัวของ proxy kernel module disable นะครับ ส่วนนี้มาตอนมาครับจะเป็นเรื่องของตัว secure shell access เอาขอไป attack surface reduction นะครับ ก็เป็นเรื่องของการลดเรื่องของการถูกโจมตีจากตัวของ secure shell attack ต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็มีการ configuration ในหลายส่วน ซึ่งอันถ้าพูดตามตรงก็เหมือนกับตัวของ CIS นั่นแหละ part หนึ่งคือเรื่องของการห้ามให้ทำการ root login โดยตรงนะครับ แล้วก็มีการกำหนดตัวของ user ที่จะ allow ให้สามารถ login ได้เท่านั้นนะครับ authentication method นะครับก็เป็นเรื่องของการกำหนดว่าเป็นตัวของ one authentication หรือจะเป็นตัวของทาง multi factor นะครับ ยังไม่รวมถึงเรื่องของตัวการใช้งานตัวของ key authentication นะครับที่จะกำหนดได้ แล้วก็ในส่วนอื่นนะครับอย่างเงี้ยจะเช่น authenticate method ก็เป็น public key กับตัวของpassword อันนี้เป็นตัวอย่างของตัว authenticate method ที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับ host allow กับ host deny ก็คือ allow ให้สามารถที่จะ log in มาจากไหนได้บ้างนะครับ สามารถทำ x forward for ได้ไหมนะครับ ก็โดย default จะเป็น no นะครับ <coughs> แล้วก็ max authentication time ก็คือสามารถลอง log in ได้กี่ครั้งนะครับ แล้วก็มีการ keep connection นะครับ keep alive interval นะครับประมาณ 5-15 นาทีนะครับมีการ allow ตัวของ TCP forwarding ไหมนะครับ ซึ่งโดย default ควรจะเป็น no นะครับ แล้วก็ log level เป็น verbose นะครับ เพื่อจะให้เห็นตัวของข้อมูล log อย่างชัดเจน Permit empty password เป็น no นะครับ ก็คือให้ login ห้ามเป็นnon password นะครับ ส่วนของ cron job ครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของพวกการรันคำสั่งเป็นระดับช่วงเวลาต่างๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของ restriction ให้ไม่สามารถรันได้นะครับแล้วก็มีการกำหนด permission ในการเขียนต่างๆ ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวของ cron job ต่างๆนะครับในเรื่องของตอนส่วนมาก็เป็นเรื่อง SUID นะครับ ซึ่งจริงๆ อันนี้เหมือน CIS นะครับ ก็คือเรื่องของการดูว่าตัวของexecution ไหนเป็น sticky bit บ้าง แล้วก็อันไหนที่เราสามารถเซตให้เป็นธรรมดาได้ไหมนะครับ ก็เป็นส่วนเรื่องนั้นนะครับ ส่วนของ mount partition permission option ก็จะเป็นเรื่องของการเมาส์ใน path ต่างๆ ว่าควรจะเป็นการเมาส์แบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีเรื่องของตัวอย่าง recommendation mount point ไว้ให้ด้วยนะครับ ว่า mount point option แต่ละอัน แต่ละ path ควรจะต้องใช้ option ไหนนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของ SE Linux ครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ enforce policy นะครับ การ audit การ configuration การทำงานต่างๆ ของตัว user ควรจะเป็นตาม permission ที่ควรจะเป็นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นตัวของ SE Linux ก็ควรจะเป็นเรื่องของ enforcing เป็นหลักนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ permissive ก็คือแค่การแจ้งเตือนอย่างเดียวนะครับ ส่วนถัดมาเป็นเรื่องของ App Armor ครับ เป็นการกำหนดว่าให้ตัวของแอปพลิเคชันนั้นทำงานอยู่ในภายใต้กรอบอะไรบ้างนะครับ เช่นตัวของการรันแอปพลิเคชันรันแล้วจะสามารถเข้าถึงไฟล์อะไรได้บ้าง สามารถเข้าถึง path อะไรได้บ้าง หรือว่าอ้างอิงไฟล์อะไรได้บ้าง หรือแม้กระทั่งการโหลดอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนของ App Armor ซึ่ง App Armor เองจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็คล้ายๆกับตัวของ SE Linux แต่จะคนละแบบกัน ถ้าเป็น SE Linux จะเน้นเรื่องของตัว policy ของตัว user จากตัวของ context ของตัว user เป็นหลัก แต่ถ้า App Armor จะเน้นไปที่ตัวของ application ซะมากกว่านะครับ มันจะคนละแบบกันนะครับ ส่วนจะมาจะเป็นเรื่องของตัว IP table ครับ อันนี้เขาก็จะมีเรื่องของตัวอย่างของ IP table ที่จะกำหนด rule โดย default นะครับ เพื่อให้ตัวของ network ทำสร้างขึ้นมาแบบ secure นะครับ ก็คือหมายความว่า rule เนี่ยให้ allow เฉพาะตัวของที่จำเป็นเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของอันแรกก็คือ IP table list ออกมาเนี่ยควรจะไม่มีอะไรเลยนะครับ จากนั้นก็ flush นะครับ clean up ทั้งหมด แล้วก็กำหนด default policy ของ input forward output เป็น drop ทั้งหมดก่อนนะครับ จากนั้นค่อย allow เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น เช่น inbound outbound นะครับ ของตัว secure shell นะครับ หรือว่าตัวของtraffic โดยเฉพาะ หรือทำ blacklist ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ตัวของทางฝั่งของ Mandiant เขาทำขึ้นมานะครับ ส่วนจะมาเรื่องของตัว disable ตัวของ unnecessary service นะครับ ก็เราต้องมาดูว่าตัวของ service ไหนที่เราคิดว่าน่าจะต้องจำเป็นบ้างในเครื่องนะครับ ส่วนที่เหลือก็ทำการ disable ไปให้หมด เพื่อจะให้ใช้งานเฉพาะตัวของ service ที่จำเป็นเท่านั้นนะครับNFS Server Hardening นะครับ เป็นเรื่องของการทำ file sharing นะครับ ก็เป็น file sharing โดยเฉพาะ path ที่จำเป็นเท่านั้น หรือรวมถึงเรื่องของตัว user ที่เข้าใช้งานก็ควรจะเป็นuser ที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ หรือตัวของการเข้าถึงใดๆก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ setting ในส่วนนี้นะครับอ่ะส่วนหัวข้อถัดมาเป็นหัวข้อใหญ่ครับ ก็คือเรื่องของ credential hardening นะครับ credential hardening ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ set password ภายในเครื่องยังไงให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวของ root ก็ควรจะเป็นเรื่องของการใช้งาน strong password มีการใช้งานตัวของ password rotation enforcing นะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว unique password สำหรับตัวของแต่ละ user นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นเรื่องของตัว privilege account ต่างๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องกำหนดในตัวของ sudo นะครับ ที่จะใช้กำหนดว่าโอเคตัวของ account ใดๆ มีสิทธิ์อะไรยังไงบ้าง แล้วก็ account ไหนควรจะใช้สิทธิ์ที่สิทธิ์สูงได้บ้างนะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของการทำพวก strong password enforcement นะครับ เป็นการตั้ง password อย่างไรให้ปลอดภัย ก็โดยปกติเนี่ยตัวของทางฝั่ง Linux System เองเนี่ยเขาไม่ได้มีนะครับในเรื่องของการ ตั้ง password ให้strong นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้อง ติดตั้ง lib เพิ่มเติมเพื่อจะให้เป็นการ enforce ตัวของ user ตั้ง password ให้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งอย่างตัวอย่างของทางฝั่ง Mandiant ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นไปแก้ไขใน common password นะครับหลังจากที่ติดตั้งตัวของ libpam crack lib แล้วนะครับ ไปแก้ไขตัวของ etc pam.d common password แล้วก็ใส่ตัวของ condition ตามนี้นะครับ ก็คือ user จะ ตัวของ user เนี่ยมีการ prompt หนึ่งครั้งหลังจากที่ มีการ ตั้ง password ไปแล้วนะครับ 2 คือตัวของจำนวนขั้นต่ำของตัว password ควรจะเป็น 15 แล้วก็ตัวของ password ต้องมีอย่างน้อย 1 upper character ตัวของlower case นะครับ ก็คือตัวอักษรธรรมดาเนี่ยอย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็มีตัวของตัวเลขนะครับ จริงๆพวกนี้เราสามารถเซตได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ อีกส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของตัว symbol กับตัวของตัวเลขก็สามารถกำหนดได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะกำหนดตัวของ password policy นั้นเป็นยังไงนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของ password lockout นะครับ จริงๆ เราก็สามารถกำหนดได้จากตัวของไฟล์ที่เป็นตัวของ PAM เมื่อกี้เหมือนกันนะครับPAM Tory ต่างๆนี่มันสามารถกำหนดได้นะครับ หรือก็PAM authentication เนี่ยพวกนี้มันสามารถกำหนดได้หมดเลยว่า ถ้าสมมุติ เกิดการล็อกอิน fail กี่ครั้ง จะทำการล็อกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถ้า success ไปแล้วจะให้ไปโหลดไฟล์ไหนต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของที่เราสามารถเซตได้หมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ง่าย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราต้องมานั่งเรียนรู้เรื่องของ lib PAM เองเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ แต่ว่าทางฝั่งของทาง Mandiant เขาก็ทำสรุปมาให้ก็ทำให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับในการ setting ส่วนที่เหลือจะเป็นเรื่องของตัว auditing and visibility นะครับ ก็จะเน้นไปที่ตัวของ audit D นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ audit การทำงานต่างๆของตัว user และก็ตัวของ service ภายในเครื่องนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ต้องเป็นส่วนที่ ผมเน้นย้ำว่าอยากให้มีในตัวของ Linux Server ทุกตัวนะครับ จริงๆ แล้วเหมือนกับตัวของ Sysmon ที่ผมก็เน้นย้ำเหมือนกันว่าอยากให้มีในแต่ละตัวของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่เช่นเดียวกันก็รู้ว่ามันอาจจะกระทบในเรื่องของจำนวน log ที่เกิดขึ้นได้นะครับ แต่เช่นเดียวกันพอเวลาเราทำการ forensic นะครับต้องบอกตรงๆว่าถ้าไม่มีพวก log พวกนี้เนี่ยจะทำให้การทำงานของทางinvestigator หรือคือคนสอบสวนสืบสวนสอบสวนเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ ดังนั้นก็เป็นอีก part หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ซึ่งในส่วนของทางฝั่ง Mandiant เขาก็มีการ ยกตัวอย่างตัวของ Audit D Configuration ที่แนะนำมาให้แล้วนะครับ ดังนั้นหากใครที่ สนใจรายละเอียดก็ลองเข้ามาที่ตัวของเอกสารของทาง Mandiant นะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็หัวข้อนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆว่าในส่วนของทางฝั่ง CIS นอกเหนือจากที่เป็น CIS เป็นตัวแนะนำในเรื่องของการ hardening แล้วเนี่ย จริงๆ แล้วมันก็จะมีตัวของ white paper ของที่อื่นมากมายนะครับ ที่จะแนะนำในเรื่องของการเพิ่มเรื่องของ configuration อย่างไรให้ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับตัวของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือของทาง Mandiant นั่นเองนะครับ โอเคพี่ส่วนนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ